มาครับ วันนี้ผมว่าจะทำคลิป ชี้เป้าร้านมือถือ แต่เขามีหน้าร้านแล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะครับ แบบส่งได้หมดครับมีเพจพูดผิด แล้วก็แต่นั่นจะไว้ทีหลัง หลักๆที่ผมอยากทำคลิปนี้ครับ คืออย่างนี้ จะเห็นมือถือตรงเนี้ย แล้วก็ตรงเนี้ยผมก็มีอีกนะครับ แต่ว่าที่ผมจะมาพูดวันนี้คืออย่างนี้ครับ บางคน อาจจะผมต้องบอกอย่างนี้ก่อน ปัจจัยมันมีหลายๆปัจจัยในการ เลือก เอาล่ะเราจะต้องซื้อมือถือใหม่ไหมหรือเราจะซ่อมอันเก่าดีเราจะใช้เครื่องสำรองดีหรือเรากำลังหาเครื่องสำรองหรือเราจะทำอะไรก็ตามนะครับ มันก็มีการตัดสินใจหลักๆก็คือวิธีตัดสินใจบอกแบบนี้ก่อนแล้วกันครับวิธีตัดสินใจจริงๆนะครับก็คือ ถ้าคุณมีตังค์อ่ะคุณไม่ต้องตัดสินใจอะไรคุณอยากจะซื้ออะไรก็ตามสะดวกนะครับ แต่ถ้าคุณไม่มี หรือว่ามีงบน้อย คิดว่าหรือว่าคุณมีมือถือหลักแต่ต้องการแค่มือถือสำรอง เผื่อเวลาวันที่มือถือหลักแบตหมดแฮงก์กระทันหันฉุกเฉินคุณยังมีมือถือสำรองเอาไว้อย่างน้อยๆไว้โทรเข้าโทรออกหรือว่าสามารถ เปลี่ยนข้อมูล สามารถมีข้อมูลบางส่วนนะครับ อยู่ในมือถือสำรองได้อะไรเงี้ยครับ วิธีตัดสินใจครับสมมุติว่าที่ผมเลือกไอ้ตรงเนี้ย Vigo UFill มาเนี่ยเพราะว่านี่ผมเพิ่งซ่อมเลยนะเดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะให้ดูว่าผมซ่อมด้วยตัวผมเองได้นะมันมีหลักในการตัดสินใจอยู่นะครับเช่นสมมุติว่าเอางี้ มีงบ อะไรเนี่ยผมจะไม่พูด นะครับส่วนคนที่ ไม่เป็นไรงบน้อยแต่ว่าผ่อนได้ ก็อีกเรื่องนึงนะ อันนี้เราจะไม่พูดเหมือนกันเพราะว่าก็คุณก็ผ่อนได้แหละก็จะซื้อรุ่นไหนได้ก็ผ่อนไป อันนี้ผมเลยกรณีที่คนแบบเฮ้ยงบน้อยมีงบไม่ถึงพันนะผมซ่อมอันเนี้ยไม่ถึงพันนะ หมายถึงว่าแบตผมเสื่อมแล้วจอผมพังแล้วด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่อยู่นี่นะครับ แบตกับจอที่แตกแล้วนะครับ แล้วผมซ่อมเองนะเดี๋ยวเอาให้ดูนะมันซ่อมเองได้มันมีการตัดสินใจนะครับ แล้วก็ คืออย่างนี้ มันต้องเลือกตัดสินใจหลายๆส่วนก่อนนะครับขั้นแรกเราต้องคิดก่อนเรามีตังค์อยู่เท่าไหร่ เกือบพัน 1,000 2,000งบน้อยๆเราไม่อยากจะเกิน 2,000 หรือ 2,000 นิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าพันกว่าบาท 2,000 เนี่ยพันกว่าบาทนะมือถือใหม่ก็อาจจะได้มือถือจากจีนซึ่งรู้ยี่ห้ออะไรนะเห็นใน Lazada บ่อยๆนะครับพันกว่าบาทมันก็อาจจะได้ประมาณแท็บเล็ตจีน ก็อาจจะเขียน Android 8 Android 10 อะไรก็ว่ากันไป Android 9 อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่หลักๆพื้นฐานนะที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับที่เป็น Android จากจีนเนี่ยมันเขียนใหม่อยู่แล้ว อย่างมากมันก็ถ้าราคาเนี้ยมันอย่างมากมันก็อยู่แค่4 Android 4 ซึ่งก็หมายความว่าถึงมันจะเขียนแอปโปรแกรมมาเป็น8เป็น9เป็น10เนี่ยมันก็อาจจะโหลดเกม โหลดเกมหรือแอปบางแอปอะไม่ได้นะต้องบอกอย่างนี้ก่อนแล้วก็อาจจะมีเวลาเป็นมือถือจีนเนี่ยก็อาจจะมีค่าความเสี่ยงหรือเปล่าเราไม่รู้นะ เรื่องแฮ็กเราอาจจะง่ายกว่าก็ได้นะครับเรื่องตรงนั้นนะครับแต่มือถือมันก็มาจากจีนน่ะ หลายๆส่วนนะครับแต่หมายถึงแบบยี่ห้ออะไรไม่รู้อะไรเงี้ยอาจจะมีความเสี่ยงมากกว่านะ แล้วก็ หรือจะเป็นแบรนด์ในไทยนะครับ ซึ่งก็มันจะเป็นรุ่นที่เป็นมือถือแบบอันนี้เดี๋ยวผมเอาให้ดู <laughs> โทษทีครับ เป็นมือถือแบบอย่างนี้อันนี้เป็นของ Vigo เหมือนกันนะอันนี้เป็นเครื่องแรกของผมที่ผมเล่น Vigo นะยังใช้ได้อยู่นะแต่ผมไม่ใช้ฟังเพลงอย่างเดียวเพราะปุ่มข้างมันกดไม่ได้แล้วมันยาก เนี่ยครับมือถือไทยอ่ะสมัย ที่มัน พันกว่าบาทเกือบ 2,000 หรือ 2,000 นิดๆอ่ะ ถ้าเราหาโปรซื้อได้นะมันจะเป็นรุ่นแบบเขาเรียกอะไรนะ ไอ้ถ่านถอดได้อย่างเงี้ยครับ แต่ มันก็ กล้องเอยอะไรเอยนะครับตัวแบตมันก็อยู่ได้ระดับหนึ่งนะครับไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่จนเกินไปถ้าเราใช้แค่เครื่องสำรองก็อาจจะได้นะครับส่วนหนึ่งนะแต่ก็ต้องมีพันกว่าบาทเกือบ 2,000 หรือ 2,000 นิดๆนะครับ ส่วนอันนี้ผมไว้ฟังเพลงยังใช้งานได้นะครับแต่ว่ามันเป็น Android 4 ซึ่งก็มันโหลดอย่างอื่นไม่ค่อยได้ละผมก็เลยไว้ใช้ฟังเพลงอย่างเดียว แล้วถ้าเราผมดู YouTube มันก็ดูได้นะแต่มันเปลืองแบตมันหมดไว นะครับ ก็มันไม่ปุ่มมันพังไปแล้วแต่ว่าผมต้องเอาเงี้ยจิ้มเปิดเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้ว่ามันยังใช้ได้เดี๋ยวจะหาว่า ก็เอามาพูดเฉยๆหรือเปล่านะครับ นี่เปิดแล้วนะเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวให้ดู เสร็จแล้ว ถามว่าอันนี้ก็เป็น Vigo ผมใช้หลายหลายอันนะไอตัวหลังนั่นก็เป็น Vigo นะที่เป็น Android 8 นะครับผมชอบแบรนด์นี้เพราะตอนที่ผมซื้อนั้นราคาก็ถือว่า เดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีตอนนั้นมันไม่ได้มีเลือกให้เยอะแบบนี้ แล้วก็ ตอนนั้นมันก็ถือว่าโอเคกับราคามันนะครับการใช้งานก็ คุ้มตามไปนะครับ แล้วก็ กล้องในตอนนั้นก็ถือว่าโอเค นะครับ สำคัญคือเรามาว่ากันต่อ คราวนี้พอหลักตรงนั้นอ่ะสมมุติจำเป็นต้องซื้อใหม่ในเรทที่โอ้โหมันเสี่ยงว่ะจีนก็เสี่ยงไทยก็ดูเหมือนจะ ระดับหนึ่งกล้อง บอกว่าเป็ด8 ล้าน16 10 กว่าล้านอะไรมันก็ไม่จริงอ่ะมันทำไม่ได้ 2,000 กว่าบาทกล้องมันชัดๆนะครับแต่คราวนี้ถ้าคุณน่ะ มองข้ามไปก่อนอันนี้คือต้องในกรณีที่มีงบน้อยมันได้อยู่ประมาณนี้แล้วก็อีกทางหนึ่งคือเดี๋ยวผมจะชี้เป้า ร้านที่อาจจะพอมีที่เกือบ 2,000 เป็น Oppo หรือว่า มีช่วงที่เขาเล่นโปร 2,000 นิดๆมีตั้งแต่ iPhone ยัน Android อะไรอย่างงี้มีเดี๋ยวผมชี้เป้าให้ นะครับ ไอ้กรณีนี้ก็คือต้องซื้อใหม่เลยนะส่วนกรณีอย่างผมเนี่ยถ้าเฮ้ยถ้าเรามีของเก่าอะไรจะซ่อมดีไหมในหลายๆแบรนด์ครับหน้าจอมันแพงผมบอกอย่างนี้เลย หน้าจอมันแพงมันไม่สามารถจะ เช่นซัมซุงเป็นยี่ห้อที่หน้าจอแพงอยู่แล้วนะครับ ถึงคุณจะ หน้าจอมันมีอย่างน้อยๆผมว่ามี 2-3 พันนะเหมือนซื้อมือถือใหม่อะ หรือจะมี 4-5 พันในรุ่นเก่าๆเลยนะมันไม่ทำไงเหมือนกันแต่อย่างผมเนี่ยแบรนด์เนี่ย ตอนนั้นผมเลือกซื้อเพราะว่าจอมันไม่เท่าไหร่ผมเคยเปลี่ยนจอไอ้เครื่องสีเหลืองนี่แล้ว ทีนึง หมดไปไม่กี่บาทนะไม่ถึงพันแน่นอน500กว่าบาทหรืออะไรอย่างเงี้ย อยู่ช่วงเนี้ยไม่ถึงพันตั้งแต่500กว่าบาทจนถึงพันเนี่ยไม่จำไม่ได้แล้วมันนานหลายปี แล้วก็ ตัวที่ซ่อมเนี่ยที่ผมซ่อมเองนี่เลยเนี่ย จอราคาจออ่ะผมอธิบายนี้ก่อนราคาจอมันอยู่ช่วง500จนถึง 700-800นะครับแบตพวกนี้ที่ต้องเปลี่ยนเองก็อยู่ที่200กว่าบาทถ้าหาได้นะ จนถึง300กว่าบาทเป็นส่วนใหญ่อธิบายแบบนี้ นะครับแล้วก็ แต่สิ่งสำคัญที่ผมเลือกซ่อมอันนี้แทนที่ผมจะซื้อเครื่องสำรองมาซึ่งตรงนี้สำรองเพียบ แต่ว่าผมเลือกซ่อมดีกว่าเพราะว่าอย่างนี้ผมไปหาใช่แหละจอในไทยในศูนย์เนี่ยไอ้เครื่องนี้มันออกมา5ปีแล้ว UFill อ่ะผมไม่รู้มันยังจะมีหรือเปล่า แต่พอเข้าศูนย์เนี่ยพอมันหมดประกันแล้วผมเหมือนจะมีค่าซ่อม ถ้าซ่อมช่างจากศูนย์อาจจะไม่เยอะนะอาจจะหลักร้อยไม่กี่ร้อย แต่ว่า ถ้าเป็นรามร้านอ่ะผมว่าคุณต้องคิดไปถึง300 ถึง 500เวลาคุณจะซ่อมนะ ถ้าเป็นมือถือ ที่คุณซ่อมเองไม่ได้คุณต้องคำนึงก่อนและถ้าเป็นร้านที่ฝากแล้วเขาไม่ซ่อมเองเขามีคนอื่นซ่อมให้แล้วเขาเอากลับมาอีกก็จะมีการบวกเพิ่มอีกนึกออกไหมครับ ดังนั้นเราต้องคิดให้ดีนะก็คุณจะคิดจะซ่อมอ่ะ ถ้าคุณซ่อมเองไม่ได้เลยอย่างตัวเนี้ยผมซ่อมเองได้เพราะไม่ต้องบักกีอะไรเลยมีแค่ซ็อกเก็ตเสียบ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 กบเสร็จเรียบร้อยนะครับไขควงไขไขไข ก็ซ่อมได้ยากจริงๆคือตอนติดกาวไอ้เนี่ย กาวหน้าจอเนี่ยแหละครับ ติดกาวหน้าจอเนี่ยนะครับยากหน่อย แล้วก็ สำหรับผมนะผมไม่ได้เรียนด้าน ติดหน้าจออะไรมาอย่างนี้นะครับมันต้อง มันมีนิดนึงเพราะว่าระยะระหว่างสายแพร่กับจออ่ะมันอยู่ มันทำให้มันติดมันระยะห่างมันไม่ได้ไงมันน้อยมันเลยใส่ยากหน่อยแต่พอดี ยูฟิลเนี่ยมันจะมีช่วงตรงเนี้ย ที่มันมีที่กว้างๆแล้วขอบมันพอได้ก็เลยใส่ได้อยู่นะครับ ไม่ยากจนเกิน ความสามารถนะเพราะว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยผู้ชายผู้หญิงก็ทำได้นะครับ มาอธิบายกันต่อนะครับคือ เราก็ต้องมาดูผมในที่สุดอะจาก ผมหาได้ส่วนใหญ่คือ300กว่าบาทแบตในที่สุดแต่ว่าผมมาไปเจอ200กว่าบาทมา รวมส่งรวมอะไรตัดโปรเนี่ยผมเสียไป200กว่าบาทตัวนี้นะ แล้วหน้าจอในที่สุดผมก็ สั่งจากจีนผมบอกเลยว่าสั่งจากจีนเพราะว่า ก็หาได้มันเป็นจอเทียบนะ มันไม่ ของแท้เนี่ยมันจะมีความโค้งมนนิดนึงแต่ของจีนที่ได้มามันจะมีความตัดและแอบ เหมือนตรงหัวตรงเนี้ยผมไม่รู้คนอื่นจะเห็นหรือเปล่านะ จะสั้นไปนิดนึงอ่ะแต่มันก็ยังอยู่ในขอบ ของจออ่ะผมก็เลยว่า มันเป็นจอเทียบอ่ะมันเหมือนกับ ไม่เป๊ะพอดีเป๊ะแต่มันหายเหมือนหายไป ในระดับมิลอ่ะแต่ก็ ใช้งานได้ผมก็ไม่ได้มีปัญหานะผมเล่น ROV PUBG ได้อยู่นะ แล้วสิ่งที่ผมแล้วผมก็ไปได้400กว่าบาทตัวเนี้ยในที่สุดผมก็ไปหามันจนได้นะ รวมแล้วเนี่ยทั้งแบตทั้งอะไรทั้งกาวเนี่ยผมหมดไปประมาณ800ไม่เกินนี้ ไม่เกิน800นะครับแล้วก็ ถามว่าผมทำไมเลือกตัดสินใจซ่อมดีกว่าเพราะว่าอย่างนี้ถึงจะออกมา5ปีมันเป็น Android 6 นะ ตัวจีนเนี่ยผมก็ว่ามันน่าจะเป็น4 5หรือไม่เกินนี้อย่างมากมันเขียนอะไรก็ไม่รู้แหละแต่มันไม่น่าจะได้ราคา1,000กว่าบาทนะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวไทยอ่ะที่เป็น1,000กว่าบาท 2,000 นิดๆอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ว่า ใช่มันคงเขียน8 90แหละมันคงโหลดได้แต่มันก็ ตัวแรมกับตัวรอมมันก็จะน้อยไง อันนี้มันเป็นรอม32แรม3นะครับ ก็อย่างน้อยๆมันยังรันเล่นเกมเล่นใช่แหละของไทยเล่น ROV ได้แต่ เวลาเล่นหนักๆผมก็ไม่รู้ไงแต่ว่ามันโหลด PUBG ไม่ได้อยู่แล้ว พวกนั้นนะมันโหลดได้อย่างมากแค่ Free Fire อันเนี้ย PUBG อ่ะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูก็ได้เดี๋ยวจะหาว่าผมให้โม้แบบนี้ PUBG นะครับ PUBG ตัวเต็มด้วยนะไม่ใช่ตัว Lite อะไรนะครับ แล้วก็นี่ ROV นะครับ ก็ เมื่อกี้ไปโหลดมินิเทนนิสมาด้วย ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะครับแล้วก็ เพิ่งจะซ่อม แล้วก็ใช้ฟังเพลง ใช้เล่น Facebook อีกเฟซหนึ่งนะครับเพราะว่า จำเป็นมันเป็นคนละส่วนกับ Facebook ปกตินะครับ เป็น Facebook ที่เอาไว้เกี่ยวกับเรื่องพระอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ กล้องมันก็โอเคอยู่แล้วเพราะว่าอย่างนี้มันเป็นอะไรที่เราเคยใช้มาเราก็จะรู้มันถ้าเราจะซ่อมนะ เราเป็นอะไรที่เราเคยใช้มาผมไปโดนเหรอ ไม่เป็นไรเป็นอะไรที่เราเคยใช้มานะครับ ก็หมายถึงว่า มันโอเคแหละ อันนี้ผมชาร์จอยู่ปล่อยก่อน มันเขาเรียกอะไรนะ เรารู้มันว่ามันใช้ได้อยู่ประมาณไหน ถึงจะไม่ปรี๊ดเหมือนโทรศัพท์ใหม่ๆก็แต่เมื่อเป็น Android 6 นะครับหรือ Android 8 ข้างหลังเนี่ยคุณต้องรู้ก่อนนะว่ามันมีแอปเกมหรือแอปใหม่ๆบางแอปมันใช้ไม่ได้แล้วนะ ยิ่งตัว6เนี่ยมันใช้ไม่ได้หลายอันแล้วนะ แต่หลายอันก็ยังเล่นได้อยู่นะตัว8เนี่ยบางอันที่ออกใหม่ๆเกมเศรษฐี2เนี่ยก็ไม่เล่นไม่ได้แล้วนะผมไปลองดูแล้วมันไม่ให้โหลด นะครับ เพราะว่าเวอร์ชั่นไม่ได้นะ แล้วมันก็มีแหละส่วนนี้จำเป็นจะต้องคิดก่อนว่าเฮ้ยเราจะซ่อมถ้าคุณมีมือถือเก่าอยู่ ขั้นแรกคุณต้องนึกก่อนว่าเฮ้ยหน้าจอเท่าไหร่คุณซ่อมเองได้ไหมผมซ่อมเองเนี่ยหมด800คือ800นะครับ หรือว่าตัวคุณเนี่ย ทำอะไรได้มากกว่านั้นหรือเปล่า นะครับคุณเอาไปใช้ทำอะไรหลักๆในการเลือกมือ ถือ งบน้อยๆนะครับหรือว่าจะซ่อมดีจะซื้อใหม่ดี นะครับ หลักๆมันก็อยู่แค่นั้น หลักๆมันก็อยู่ประมาณนึงว่า คุณใช้ทำอะไรคุณต้องคิดอย่างนี้ก่อนคุณซ่อมเองได้ไหมถ้าจำเป็นต้องซ่อมราคาซ่อมมัน เยอะไปไหม Android หรือระบบที่มันเป็นอยู่มันซ่อมมาแล้วจะคุ้มไหม ซื้อใหม่ดีกว่าไหม ซื้อใหม่เนี่ย มือสอง จะดีกว่าไหม หรือแต่มือสองก็ต้องตาดีได้ตาร้ายเสียเหมือนกันนะเพราะเราก็ถึงร้านเขาจะดีนะแต่เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าข้างในเลยลึกๆอ่ะเขาคงเช็คของเขาแหละแต่ลึกๆเลยเราก็ไม่รู้มันดีไม่ดีแค่ไหนนึกออกไหมครับ ก็ หรือมือหนึ่งเลยอ่ะเราก็ต้องหาข้อมูลตรงนี้ก่อนนะ ขั้นแรกข้อมูลจอถ้าจะซ่อมเองข้อมูลแบต เราซ่อมเองได้ไหมตัวนี้เดี๋ยวตอนท้ายผมจะให้ดูว่าผมซ่อมเองอยู่ประมาณไหนจะเป็นสั้นๆให้ดูว่ามันซ่อมเองได้นะครับไม่มีอะไรมากข้างหลังเคสเนี่ยอีกอย่างนึงอ่ะ มันเป็นมือถือนานแล้วผมขี้เกียจซื้อเคส พอดีพอดีมันเหมือนจะ เนี่ยขาดมันไม่พอดีมากแต่มันใส่ได้เลยมันใส่ได้เลยคือเคส iPhone 12 นะครับผมก็มาตัดเนี่ยผมก็มาตัดแล้วก็ใส่ นะครับ แล้วก็ตัวชาร์จเนี่ยเห็นไหมเขาเรียกดัดแปลงนิดนึงครับก็ใช้ได้ละ ขี้เกียจซื้อกันรอยนะเพราะว่าคิดว่าถ้าพังครั้งนี้ก็คงไม่ซ่อมแล้วนะครับเพราะว่า6ก็ถือว่าล้าหลังแล้ว นะครับ เดี๋ยวก่อนนะนี่เห็นไหมครับมันผมไม่อยากเล่นให้ดูเดี๋ยวมันจะ ยุ่งยากไปเปล่าๆนะครับ นึกออกไหมครับเอาละอย่างนั้นก็คือหลักคร่าวๆอย่างนี้คุณก็แค่คิดนะครับว่าซ่อมดีกว่าไหมซ่อมเองได้ไหมเพราะอันนี้มันมีฝาเปิดมาเสร็จมีน็อตไขออกนะครับจอมันแตก มีซ็อกเก็ตเสียบแค่นี้มันมีแค่ซ็อกเก็ตผมเสียบเองได้ส่วนแบตอ่ะ มันเป็นแบตไม่ได้สวมแบบเครื่องเมื่อกี้นะเครื่องเหลืองนะครับ เนี่ย มันไม่ใช่สวมแต่ว่ามันเป็นซ็อกเก็ตติดปุ๊บแล้วก็จะมีตัวครอบนะครับ ตรงนั้นไม่ได้ยากอะไรนะครับเดี๋ยวมาให้ดูไอ้ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าพอดีปุ่มอ่ะ ข้างมันพังไง ผมก็เลย ไม่ค่อยได้ใช้จะใช้ฟังเพลงนะครับ ฟังเพลงได้อยู่นะ นี่นะครับเลื่อนได้อยู่แต่เป็น Android 4 แล้วไง ก็เลยไม่ได้ใช้ทำอย่างอื่นเยอะเลยแล้วไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลยนะครับใช้ จริงๆอ่ะเอาไว้ใช้แค่ ฟังเพลง บอกเลยข้างในมีเพลงเหมือนเป็นเครื่องเล่น MP3 ที่มีหน้าจอครับ แล้วก็ ลองดูได้นะครับว่า คุณจะคุ้มตรงจุดไหนนะครับเดี๋ยวผมหา ไอ้นี่ให้ดู ร้านนะครับจะชี้เป้านะครับแป๊บหนึ่ง <coughs> เพราะว่าเผื่อคุณอาจจะเป็นประกอบในการตัดสินใจในการเลือกซื้อได้นะครับ ร้านเขาอยู่ขอนแก่นนะแล้วผมก็เคยทำคลิปของทีเขาทีละซูโม่โมบายขอนแก่นนะครับ มันมีก็มีเพจปลอมเพจมิจฉาชีพอะไรนะนี่อันนี้เจ้าของร้านครับชื่อพี่ไอ แล้วก็ใจดีครับใจดี ร้านเขาก็มีหน้าร้านเหมือนจะมี2สาขาแล้วด้วยนะหรือ3เนี่ยผมไม่แน่ใจละ แต่เขามีอยู่หลายสาขานะครับ มีอวัยวะจะชี้เป้าเลย รับจำนำเขายังรับเลยนะ มีเครื่องหลุดจำนำมีอะไรขายด้วยนะ เครื่องมือสองเครื่องหลุดจำนำคอมพิวเตอร์ผมก็เคยเห็นเขาขายนะครับร้านนี้ แล้วก็ผมก็ตามมาผมว่าไม่น้อยกว่า 3-4 ปีนะ ผมว่าไม่น่าจะน้อยกว่านั้นก่อนโควิดอีกผมตามแกมานะครับก็ ใหญ่ขึ้นตลอดนะครับ อันนี้ผมบอกก่อนนะผมไม่ได้อะไรนะครับแต่แค่ชี้เป้าให้ดูนะครับอ่ะ แล้วอย่างเมื่อวานนะผมเห็นเขาเอาเครื่องหลุดจำนำนะครับมาเหมาเลยมีตั้งแต่ Android Oppo iPhone 6 จนถึง 11 เลยนะในกล่องนั้นนะ11 จะมีตัวเดียว มี 6 มี 7 มี 8 มีอะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่ในนั้นแล้วเขาขายเหมารวมเลย คือ 2,200 กว่าบาท แล้วก็วัดใจถ้าคุณชอบสายวัดใจนะผมก็ว่าโอเค นะครับ นี่เขาก็จะมีนี่เขามีตัวนี้ด้วยผมเพิ่งเห็นเลยนะเพิ่งลงมา5 ชั่วโมงที่แล้ว เรามาดูกันไหมว่าเขาขายอยู่ใน 18,000 นะครับ512 GB นะครับ ตัวเต็มราคาผมไม่แน่ใจนะเหมือนจะ 30,000 กว่าหรือเปล่า 20,000 กว่า 30,000 กว่าหรือเปล่านะครับจำไม่ได้เหมือนกันตัวนี้ของ Samsung เนี่ยนะครับ ใช่ไหม น่าจะใช่นะโอเค แล้วก็ อันนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับก็ลูกค้าจะให้ส่ง ทุกคนก็ควรจะรู้นะครับเวลา ให้ไปเก็บเงินปลายทางอ่ะเวลาไปรษณีย์ไปเก็บไปรษณีย์เขาจะมีค่า เก็บเงินปลายทางนะไม่ใช่ร้านเขาเก็บหมดนะครับผมบอกก่อนนะไปรษณีย์มันมีนะ เนี่ยครับมี iPhone X 6,000 กว่าบาทมีอะไรเงี้ยนะครับ วันก่อนผมเห็น Oppo ด้วย Oppo เป็นแถบเลยเต็มไปหมดเลยขาย 1,990 กับ 2,000 แล้วครับ แล้วร้านนี้เขามีผ่อนด้วยนะ ผมบอกให้รู้นะครับว่าเขามีผ่อนนะ ผ่อนยังไงอะไรยังไงก็ลองไปดูได้นะครับ นี่ครับ 13,000 iPhone 11 Pro โมเด็ม LL 64 จิกนะครับเห็นไหม แบต100นะครับ นี่เห็นไหมมีดาว 8,000 ด้วย นี่ฮะผ่อนรายเดือนเห็นป่ะก็คือเขามี อันนี้ผมแค่ชี้เป้านะว่าเฮ้ยเขามีแบบนี้อยู่นะมีร้าน ที่ผมว่าเชื่อถือได้เลย ถ้าจะให้ใส่เปอร์เซ็นต์ก็100แหละครับเขาส่งจริงได้จริงนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้ แต่ถ้าคุณไปเล่นกล่องสุ่มคุณก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะมันไม่ใช่กล่องสุ่มเขาเรียกว่าเหมาเลยว่าเหมาเครื่องรวมได้เครื่องไหนไม่รู้อะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณเจาะจงเป็นเครื่องเครื่องไปเลยก็ตามนั้นนะครับ นึกออกไหมครับเขามีบริการป้องเขาเรียกอะไรนะ service หลังการขายอยู่นะครับแล้วก็มีประกันของร้านเขาด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ลองดูกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะก็คงประมาณนี้เมื่อการตัดสินใจว่าจะซื้อใหม่จะซ่อมดีไหม ก็ต้องลองตัดสินใจดูนะครับแล้วก็ผมก็ชี้เป้าร้านให้แล้วแล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายจะตัดวิดีโอให้นะครับว่า มันเป็นแบบไหนนะครับPUBG เดี๋ยวกดเข้าให้ดูอีกทีนะครับ มันยังไหวอยู่นะครับ ก็คือประมาณนี้ก็กดนะครับก็เข้าไปได้อยู่นะครับแต่อาจจะช้าหน่อยตรงนี้เน็ตไม่ค่อยดีนะไอ้ตรงห้องที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยนะครับ แต่ก็อย่างว่าครับพอเป็น Android 6 ครับแรมแค่ มันแค่3อ่ะมันอาจจะช้าหน่อยแต่ก็ได้นะครับเล่นได้อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ผมก็ไปเล่นมาแล้วนะครับ โอเคนะครับผมลองเอาไปช่วยในการตัดสินใจว่าคุณจะซื้อใหม่หรือจะซ่อมหรือจะอะไรก็แล้วกันนะครับผม
มาครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่ผมแกะนะครับ ก็แกะน็อตออกครับ มันจะมีน็อตให้เราแกะก็แกะออกเลยเพราะว่ามันเป็นสายแพรนะครับ มันเป็นอย่างที่บอกจอเป็นสายแพรแล้วก็ แบตก็เป็นซ็อกเก็ตนะครับ แล้วก็เอาจอมานะครับ เทียบแล้วก็ลองวางแล้วก็มันจะมีร่องให้เสียบสายแพรผ่านมาเห็นไหมครับ เนี่ย เราก็จะสอดสายแพรผ่านมาตามร่องนี้ครับ แต่ตรงเนี้ย อาจจะถ่ายให้ดูไหมเพราะว่ามันจะยากเนี่ยอันนี้คือสอดเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่ซ็อกเก็ตถาดแบตเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ย ค่อยๆใส่ทีละอย่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ลองเปิดหน้าจอนะครับ อาจจะใช้ได้ก็คือจบนะครับ จากเนี้ยเราอาจจะต้อง เนี่ยเรามีเนี่ยเราติดกาวแล้วนะครับ ยากตรงนี้ครับ ตรงติดกาวนะครับ แล้วก็ผมเห็นช่างก็ชอบเอาไม้หนีบมันหนีบไว้นะครับ ไม่นานนะกาวแห้งไวนะครับ แล้วก็ระหว่างนี้ก็จะตัดเคส iPhone 12 เพื่อจะใส่ให้กับมือถืออันนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็ระหว่างรอกาวแห้งนะครับ ก็ตัด วัดดีๆ แล้วก็ตัดนะครับ อย่างเงี้ยครับ ก็ไม่มีอะไรยากมากนะครับ บอกแล้วว่าอะไรที่ทำเองได้ก็ทำไปนะครับ ก็จะประหยัด อยู่นะครับ